อันนี้เป็นหญ้ารีแพร์หรือหญ้าฮียุ่ม สรรพคุณช่วยกระชับช่องคลอด โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผ่านการคลอดบุตรมาใหม่ๆ วิธีใช้ที่ถูกต้องคือเอาหญ้าพวกนี้นะคะ เอาหญ้าอียุ่มเนี่ย ไปตากให้แห้ง แล้วก็เอามาสักกำมือหนึ่ง เอามาเผารวมกับ ไม้ผุหรือถ่าน ให้เกิดควัน แล้วไปวางใต้เก้าอี้ที่เจาะรูเป็นวงกลม แล้วให้ผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยมานั่งทับ ให้ให้ได้รับการรมควัน จาก ควันของหญ้ารีแพร์หรือหญ้าฮียุ่มเนี้ยนะคะ ก็จะได้ผล โดยตรงทำให้มดลูกกระชับ เร็วขึ้นนะคะ หลังคลอดลูกเนี่ยค่ะหญ้ารีแพร์ที่สวนมีมากเลยค่ะ เป็นจุดๆ อันนี้เป็นจุดหนึ่ง หลายจุดทีเดียวเลยค่ะ ในสมัยหนึ่งมีการซื้อขายกัน ปัจจุบันนี้ก็เห็นมีการซื้อขายกันในรูปของหญ้าแห้งนะคะ หญ้ารีแพร์